วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกับเมืองที่รายล้อมไปด้วยภูเขาและธรรมชาติ กับ One Day Trip เที่ยวในเมืองตากค่ะ พาไปเที่ยวสถานที่สำคัญ ไปกินร้านอาหารอร่อยชื่อดัง ซื้อของฝาก และปิดท้ายไปไหว้พระขอพรที่วัดหลวงพ่อทันใจค่ะ ถ้าใครเข้ามาเที่ยวในเมืองตากแล้ว อยากจะพาไปสักการะบูชา ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศาลคู่บ้านคู่เมืองที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดตากค่ะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งนี้สร้างขึ้นเป็นที่แรกในประเทศไทยค่ะ สถานที่แห่งนี้ต่างมีคนเข้ามาเคารพสักการะบูชาเป็นจำนวนมาก พอดูได้จากรูปปั้นด้านหลังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นช้าง ม้า หรือรูปปั้นทหาร มีคนนำมาถวายจำนวนมากค่ะ สถานที่ต่อไปค่ะ อยากจะพาไปเที่ยววัดดอยข่อยเขาแก้ว หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองค่ะ วัดนี้เป็นวัดไทยค่ะ ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยังคงเป็นพญาตากครองเมืองตากค่ะ ในปัจจุบันยังคงมีความอนุรักษ์สถานที่โบราณแห่งนี้ไว้เป็นอย่างดี นับว่าเป็นมงคลธรรมสถานที่สวยงาม และน่าค้นหา ควรค่าต่อการมาเที่ยวชมค่ะ ต่อมาค่ะจะพาไปเที่ยวที่ศาลเจ้าหลักเมืองตากค่ะ ศาลเก่าแก่แห่งนี้เป็นอนุสรณ์สถานของสองกษัตริย์ค่ะ คือองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองค่ะ โดยจุดเด่นของศาลเจ้าหลักเมืองนี้ ข้างในจะมีเสาหลักเมืองให้ท่านได้สักการะ ลักษณะจะเป็นแท่งตรง ด้านบนเสาจะเหลาปลายมนค่ะ สถานที่แห่งนี้ในสมัยก่อนเป็นตำหนักป่ามะม่วงค่ะ เป็นเมืองหน้าด่าน และภายในนี้นะคะยังมีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่มีรูปแบบความคิดความเชื่อแบบชาวจีน ประดิษฐานรูปปั้นเจ้าพ่อหลักเมือง ไว้ให้เราสักการะบูชาค่ะ ต่อไปจะพาไปแวะร้านคาเฟ่ชื่อดังในจังหวัดตาก ร้านเถียงนา Coffee and Bakery Farm ค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เราจะได้กลิ่นหอมของเบเกอรี่ ชวนหิวกันเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่เขาดังเรื่องขนมครัวซอง เพราะทำสดใหม่ทุกวัน และมีเบเกอรี่หรือเครื่องดื่มหลากหลายเมนูอีกเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากเบเกอรี่แล้วยังมีอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรืออาหารนานาชาติ หน้าตาน่ารับประทานเลยทีเดียวค่ะ อิ่มท้องกันแล้วนะคะ เราจะพาไปแวะซื้อของฝากจังหวัดตากกันค่ะ ที่ร้านอดัมแฟมิลี่ ที่นี่ตั้งอยู่ในปั๊มบางจาก บนถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งค่ะ ของดีของฝากในจังหวัดตาก รวมครบจบอยู่ที่นี่แล้วค่ะ เช่นผลไม้อบแห้ง บ๊วยหลากรส ข้าวเกรียบเมืองตาก ถั่วต่างๆ รวมไปถึงถั่วพม่าที่เรียกว่าแปจีแปหล่อ หรือไส้เมี่ยงเมืองตาก เป็นของฝากขึ้นชื่อ ทุกคนต้องซื้อกลับไปนะคะ เมื่อได้ของฝากกันครบแล้วค่ะ เราจะไปปิดจ็อบ one day trip นี้นะคะ จะพาไปสถานที่ที่ไม่ควรพลาด หากท่านใดมีความปรารถนาสิ่งใด มาไหว้พระขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ที่นี่เลยค่ะ วัดหลวงพ่อทันใจที่มีหลวงพ่อทันใจทองเหลือง องค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ประดิษฐานโดดเด่นในลานกว้างมองเห็นได้อย่างชัดเจน ที่วัดพระบรมธาตุบ้านตากค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นพระบรมธาตุที่สวยงามแห่งหนึ่ง สีทองอร่าม เป็นเจดีย์ทรงเหลี่ยมค่ะ ซึ่งก่อสร้างมีความคล้ายคลึงเหมือนเจดีย์ชเวดากองประเทศพม่านั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับปันพาเที่ยวในหนึ่งวันในเมืองตาก ใครผ่านมาจังหวัดตากค่ะ อยากให้แวะเที่ยวแวะชมเมืองตากกันนะคะ เพราะเมืองตากเป็นเมืองทางผ่านที่ไม่ควรปล่อยผ่านค่ะ